อุปาสกสูตร สูตรว่าด้วยอุบาสก ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลอุบาสกชาวบ้านอิจฉานังคละคนหนึ่ง เดินทางมาถึงพระนครสาวัตถีโดยลำดับ ด้วยกรณียกิจบางอย่างก็มีธุระเข้ามาในเมืองนะเหมือนกับคนต่างจังหวัดมีธุระเข้ากรุงเทพอย่างนั้นนะ ครั้งนั้นแลอุบาสกคนนั้นยังกรณียกิจนั้นให้สำเร็จในพระนครสาวัตถีแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับอุบาสกนั้นว่า ดูก่อนอุบาสก ท่านกระทำปริยายนี้เพื่อมาณที่นี้โดยกาลนานแล หมายความว่าโอ้นานแล้วนะจึงได้มาเนี่ย อุบาสกนั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เนี่ยประสงค์จะเข้าเฝ้าเข้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่กาลนานจริงๆอยากจะมานานแล้ว แต่ว่าข้าพระองค์นี้ขวนขวายด้วยกิจที่ต้องทำบางอย่าง จึงไม่สามารถจะเข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ อยากจะมานะแต่ว่ามาไม่ได้เนี่ยธุระเยอะเหลือเกินงานมากนะ คล้ายๆกับหลายท่านก็บอกโอ้อยากฟังธรรมมากแต่แม้ทำไมงานมันเยอะจังเลยช่วงนี้นะงานชุมไปหมดเลยนะก็เลยเนี่ยอดฟังธรรมเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้คิดตามเรื่องเขาหรอกพระองค์คิดไปอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าก็คิดแบบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าจะไม่คิดเหตุผลแบบเราหรอก พระผู้มีพระภาคเจ้าทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า กิเลสเครื่องกังวลย่อมไม่มีแก่ผู้ใด ความสุขย่อมมีแก่ผู้นั้นหนอ ผู้มีธรรมะอันนับได้แล้วเป็นพหูสูต หมายความว่าอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ท่านไม่มีกิเลสเครื่องกังวลแม้แต่นิดเดียวเนี่ยท่านมีความสุขจริงหนอว่างั้น ท่านมีความสุขแล้วสังขารทุกชนิดท่านนับจบหมดแล้ว ท่านนับว่าไงนะนับว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานับเสร็จแล้วพหูสูตรแบบปฏิเวท เสร็จแล้วพระองค์ก็บอกกับพระองค์อ่ะจงมาดูบุคคลผู้มีกิเลสเครื่องกังวลเดือดร้อนอยู่ นะก็บอกมาดูวาสกนี่เขาเดือดร้อนอยู่ ชนผู้ปฏิพัทธ์ในชนย่อมเดือดร้อนใครที่ยังห่วงอะไรก็ยังเดือดร้อนอยู่ถ้ายังมีกังวลก็ยังเดือดร้อนเนี่ยนะเพราะความเดือดร้อนทั้งมวลก็มาจากความกังวลไอ้ธุรกิจทั้งหลายที่บอกว่าเนี่ยด้วยกิจทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยก็เพราะ ยังพอใจในสิ่งนั้นก็เลยกังวลกับสิ่งนั้นยังติดใจกับสิ่งนั้นก็ต้องเดือดร้อนเพราะสิ่งนั้นถ้าติดใจกับสิ่งใด ปฏิพัทธะพัทธะนี่แปลว่าผูกพัน พัทธะแปลว่าผูกผูกด้วยพันด้วยเนี่ยนะปฏิก็เฉพาะทั้งผูกทั้งพันเฉพาะไว้กับสิ่งใดถามว่าจะไม่เดือดร้อนเพราะสิ่งนั้นหรือเพราะว่าใจเกาะเกี่ยวกับสิ่งใดก็ต้องเดือดร้อนมาจากสิ่งนั้นเนี่ยนะ ต่างจากพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสเครื่องผูก ผูกก็เคยเห็นเชือกผูกไหม ผูกก็ไม่ผูกไว้รอบเดียวไหมพันอีก คนที่มีกิเลสผูกทั้งผูกทั้งพันทีนี้ถ้าเอาใจไปพันไว้กับของร้อนอะไรจะเกิด ก็เดือดร้อนอยู่แล้ว ท่านก็เห็นแล้วนะว่าคนที่หมดกิเลสกับคนมีกิเลสนี่ต่างกันอย่างไร พูดถึงอุบาสกเนี่ยนะคำว่าอุบาสกอุปาสกะอุบาสกก็คือ ผู้ประกาศภาวะที่ตนเป็นอุบาสกในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการถึงไตรสรณคมเป็นผู้ถือเอาสิกขาบท5พุทธมามกะแปลว่าผู้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นของเราพระธรรมว่าเป็นของเราพระสงฆ์ว่าเป็นของเรา ทีนี้อุบาสกนี้ปกติแล้วเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นเนืองนิดคือปกติเป็นประจำเลยนะตอนหลังเธอไม่ได้เข้าเฝ้าพระศาสดาด้วยกรณียกิจ 2-3 วันแล้ว จึงก็พระองค์ก็บอกว่าอ้าวไปไหนมาไม่เห็นตั้งหลายวันนะพระองค์ก็ทักนะ จริงอยู่เมื่อเธอเลื่อมใสยิ่งในพระศาสดา ไม่ได้มีความเอื้อเฟื้อในเรื่องอื่นเหมือนในการเข้าเฝ้า ฟังธรรมของพระศาสดาปกตินี่โอ้ให้ความสำคัญกับการฟังธรรมเป็นชีวิตจิตใจเลยนะตอนหลังก็มีกรณียกิจก็เลยลาไปทำกิจนะ บทว่าเอตมัตถังวิทิตวาความว่าทรงทราบโดยประการทั้งปวงถึงความนี้ว่า อันตรายแห่งกุศลย่อมมีเพราะความที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีความขวนขวายในหน้าที่ โดยมีความกังวลในการพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นและในการได้ความเป็นมนุษย์ที่หาได้ยากหามีอันตรายแห่งกุศลต่อความไม่มีความกังวลไม่ อ่านแล้วมันเข้าใจยากนะ หมายความว่า สิ่งที่เป็นอันตรายต่อกุศลเนี่ยมีเพราะอะไร อันตรายกับกุศลก็คือเจริญกุศลไม่ได้อะเพราะตัวเองต้องคอยขวนขวายคอยห่วงใยใน หน้าที่ ห่วงใยในกิจ สำนวนว่าอะไรนะหน้าที่คือตัวเองต้องรับผิดชอบใช่ไหมบอกว่ามันเป็นภาระเป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องรับผิดชอบอาศัยว่าตัวเองต้องรับผิดชอบก็เลยไปรับผิดชอบนะทั้งรับผิดแต่ส่วนใหญ่ขอชอบไปก่อนนะเพราะถ้าหากว่าไม่เข้าไปทำเดี๋ยวจะผิดใช่ไหมก็ต้องการความชอบจากสิ่งนั้นน่ะก็เลยไปขวนขวายในสิ่งนั้นขวนขวายมากเข้าให้สิ่งที่ขวนขวายมันเป็นเรื่องของกุศลไหมส่วนใหญ่ไม่ใช่ เอาเป็นเอาตายเนี่ยนะเอาตายเลยแหละไม่ใช่เอาเป็นนะ ก็เอาจนตายในสิ่งนั้นน่ะกุศลก็เลยไม่เกิดเลย นี่เป็นอันตรายต่อการเจริญกุศลทั้งที่เวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก แล้วตัวเองก็ได้ความเป็นมนุษย์เขาได้สิ่งที่ได้โดยยากตั้งหลายเรื่องมาประจวบเหมาะใช่ไหม หนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสองเขาเป็นมนุษย์เกิดในมัชฌิมชนบทแปลว่าบ้านอยู่ใกล้เชตวันเนี่ยนะบ้านอยู่ไม่ไกลเชตวันเท่าไหร่ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเป็นปกติโอกาสแบบนั้นไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆแต่ขนาดเดียวกันก็บอกแหมธุระยุ่งเหลือเกิน อ้างจนไม่ได้ฟังธรรมใช่ไหม มีเรื่องหนึ่งนะครับว่า งั้นท่านก็ไม่มีเวลาตายสิว่างั้น คือมีงานมากติดพันผูกพันจนฟังธรรมไม่ได้เจริญกุศลไม่ได้อะไรไม่ได้ แต่ตายได้เนี่ยน่าคิดงั้นนะ ก็คือพูดถึงวิจารณญาณของมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกเนี่ยนะ คือถ้าเขาเคยตั้งคำถามว่าเขาเกิดมาทำไมกันแน่ มาหาอะไรกันแน่มาเพื่อบำเรอขันธ์ห้าขันธ์ห้าจะได้ตายแล้วจะได้เกิดใหม่เท่านี้หรือ แสวงหาภพใหม่ไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้หรือแสวงหาขันธ์ธาตุอายตนะอยู่เท่านี้หรือเป็นต้นเนี่ยนะแต่ถ้าคนที่ไม่ตั้งคำถามในเรื่องราวของชีวิตว่าชีวิตเป็นอย่างไรมาอย่างไรไปไหนมาจากที่ไหนจะไปไหนเป็นต้นเนี่ยถ้าไม่ขวนขวายเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือสาระกันแน่ ถ้ายิ่งฟังคำของอาสาบุรุษมากขึ้นมากขึ้นด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับนี่ ข้อความในคาถาว่าสุขังวตะตัสสะโนโหติกินจิความว่า ในวัตถุมีรูปเป็นต้นแม้วัตถุอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งย่อมไม่มีคือไม่มีอยู่ได้แก่ไม่ปรากฏแก่บุคคลใด โดยภาวะที่กำหนดด้วยตัณหาว่านี้ของเราบุคคลนั้นย่อมมีความสุขแท้อธิบายว่ามีความสุขน่าอัศจรรย์ทีเดียว ถ้าไม่ยึดถือว่าเป็นของเราเนี่ยนะพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นความสุขจริงๆอย่างสงกรานต์เนี่ยตายไปเท่าไหร่เนี่ยนะเพราะไม่ใช่ของเราใช่ไหมเรามานั่งยิ้มอยู่นี่สบายใจได้เนี่ยนะแต่คนที่ตายนั่นก็เพื่อนเรานี่ก็ญาติเรานั่นก็โอ้โห คนที่เกี่ยวข้องกับเราเราขาดคนนั้นไม่ได้เนี่ยถามว่าจะนั่งฟังธรรมได้ไหม ไม่ได้นะและรถประสบอุบัติเหตุเป็นร้อยๆคันเนี่ยที่มานั่งยิ้มอยู่ได้ก็เพราะไม่ใช่รถเราอีกนั่นแหละ ถ้าหากว่าขันเหล่านี้ไม่ใช่ของเราโดยประการทั้งปวงแล้วนะเราจะสบายกว่านี้อีกเท่าไหร่ใช่ไหม อิรักอดข้าวตอนนี้เขาปล้นกันก็ไม่ใช่ปล้นบ้านเราเองนะเพราะ อะไรก็ตามเถอะถ้าไม่ใช่ของเราเนี่ยลึกซึ้งที่สุดแล้วมีความสุขที่สุดแต่ว่าไม่ได้ตัณหาไม่ยอมหรอก มันต้องของเราสิเอาชื่อเราไปแปะไว้ก็ยังดี ขอให้มันเป็นเราและเป็นของเราเข้าไว้ทั้งๆที่เขาไม่รู้บอกว่าสิ่งที่เขายึดถือว่าเป็นเรานี่เอาอะไรมายึดถือ มันเป็นความเข้าใจผิดเท่านั้นเองเนี่ยนะ ย่อหน้าล่างๆบอกว่าบุคคลใดไม่มีกิเลสเครื่องกังวลคือกิเลสเครื่องยึดหน่วงอะไรอะไรแม้เล็กน้อย ก็คือไม่มีกิเลส ที่เป็นเหตุให้กังวลเนี่ยนะไม่มีกิเลสที่ไปกังวลด้วยกังวลด้วยราคะเป็นต้น นั่นแหละข้อนั้นของบุคคลนั้นผู้ที่ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลชื่อว่าเป็นความสุขแท้ คือเป็นความสุขน่าอัศจรรย์เพราะเป็นปัจจัยแห่งความสุขนั้นถ้ากำจัดกิเลสเครื่องกังวลไม่กังวลแม้กระทั่งในร่างกายและชีวิตได้เนี่ยนะชีวิตจะมีความสุขขนาดไหน ถ้ามานั่งทำใจว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องกังวลหรอก ได้ไหมเอางี้ไหมพอไหม ไม่ต้องกังวลอะไรตั้งอันนี้ไปฉันจะปล่อยหมดเลย ใช่ไหมแล้วทำไงดี มันก็คำว่าตัดกังวลเนี่ยนะไอตัวที่ตัดจริงๆเนี่ยมรรคมีองค์8นะถ้ามรรคไม่ครบองค์8อย่าเพิ่งไปตัดกุศลซะก่อน <laughs> ตัดอกุศลนี่รีบตัดไปเถอะแต่ว่าถ้าอริยมรรคมีองค์8ยังไม่ประชุมกันอย่าเพิ่งรีบตัด กุศลเนี่ยนะพยายามภาคเพียรให้กุศลเกิดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อนเพราะถ้ากุศลไม่บริบูรณ์เพียงพอแล้วอย่าคิดนะว่าจะตัดอะไรได้ อย่าคิดว่าจะตัดเยื่อใยได้จริงๆหากจะถามว่ากิเลสเครื่องกังวลเนี่ยไม่มีแก่ใครพระองค์จึงบอกว่า สังขาตธรรมัสสะพหุสุตตัสสะ เนี่ยคือคุณสมบัติผู้ของผู้ที่ตัดเครื่องกังวลได้ สังขาตธรรมะเนี่ยนะแปลว่า คนที่นับธรรมะหมดแล้ว แล้วก็พหูสุตตัสสะก็คือเป็นพหูสูตร อธิบายว่าบุคคลใดมีธรรมะที่ต้องบอกแล้วบอกก็คือมีกิจที่ต้องทำเนี่ยทำแล้ว เพราะสำเร็จกิจ16อย่าง กล่าวคือกิจเหล่านี้สำเร็จด้วยมรรค4ใช่ไหม กิจ16ก็คือกิจในอริยสัจ4นั่นแหละกิจในอริยสัจ4ของอริยมรรค4ทำกิจแทงตลอดอริยสัจเสร็จแล้วเนี่ยเรียกว่า สังขาตธรรมสะ ผู้มีธรรมะอันนับได้แล้ว ถ้าในมหานิเทศจุลนิเทศเป็นต้นเนี่ยก็คือนับอะไรนับว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังเป็นต้นปฏิจจสมุปบาทอนุโลมปฏิโลมรู้เหตุเกิดความดับอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะของมหาภูตรูป4ผัสสายตนะ6อุปาทานขันธ์5แทงตลอดอย่างกินจิสมุทยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมังเป็นต้นเนี่ยนะตรัสรู้แบบนี้จึงเรียกว่าสังขาตธรรมสะผู้มีธรรมะอันนับเสร็จแล้วเนี่ยนะ ถ้านับได้ครบโอ้ยนับได้ตั้ง6ใช่ไหมอะไรบ้างตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้พอไหม ไม่พอที่จะพ้นทุกข์นะจะต้องนั่นแหละอย่างน้อยก็นับให้ได้ว่าจักขูสมุทัยจักขูนิโรธจักขูนิโรธคามินีปฏิปทาแล้วต้องแทงตลอดอย่างเงี้ยคูณ4ครั้งใช่ไหม4ครั้งด้วยอำนาจโสดาปฏิมรรคเป็นต้นนั่นแหละจึงจะทำกิจสำเร็จถ้าไม่แทงตลอดอริยสัจก็ไม่สำเร็จหรอก เชื่อว่าเป็นพหูสูตรในคำว่าพหูสุตตัสสะเนี่ยนะเพราะรู้พาหุสัจจะแจ้งชัดจากธรรมะนั้นนั่นเองแห่งบุคคลนั้นพหูสูตรตรงนี้ไม่ใช่ผ่านหูแว่วผ่านหูมาเยอะแต่หมายว่าทำกิจตัวนั้นแล้วเห็นตามนั้นจริงๆเรียกว่าเป็นพหูสูตรเรียกว่าพหูสูตรโดยการปฏิบัติเนี่ยนะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะทรงแสดงอานิสงส์แห่งความไม่มีกิเลสเครื่องกังวลอะไรอะไร เราจะรู้ถึงผลแห่งบุญคุณของการไม่มีความกังวลเนี่ยนะจะต้องแสดงโทษของกิเลสเครื่องกังวล ถ้าเราจะรู้ว่าไอ้ความไม่มีกังวลเป็นสิ่งดีเนี่ยนะจะต้องเห็นโทษของความกังวล คำนั้นมีเนื้อความโดยย่อต่อไปนี้พระศาสดาแสดงถึงธรรมสังเวชสังเวชมากเลยนะธรรมที่บอกว่าโอ้กิจติดธุระจนมาฟังธรรมไม่ได้เนี่ยนะพระพุทธเจ้าฟังแล้วสังเวชมาก ถ้าอุบาสกนั้นก็บอกมีเหตุผลอันสมควรตอบพระพุทธเจ้าได้ที่ไม่ได้มาฟังก็เพราะมีธุระใช่ไหม พระพุทธเจ้าสังเวชเลยนะ คำว่าสังเวชนี่เป็นชื่อของโอตตัปปะที่ประกอบด้วยปัญญาปรารภถึงธรรมนั่น แล้วพระองค์ก็ตรัสกับจิตของพระองค์ที่บอกว่าบอกในคาถาใช่ไหม กิเลสเครื่องกังวลย่อมไม่มีแก่ผู้ใดความสุข ย่อมมีแก่ผู้นั้นหนอผู้มีธรรมะอันนับได้แล้วผู้เป็นพหูสูตแล้วบอกตัวเองเลยว่าท่านจงดูบุคคลผู้มีกิเลสเครื่องกังวลเดือดร้อนอยู่ชนผู้ปฏิพัทธ์ในชนย่อมเดือดร้อนอันนี้บอกตัวเองนะพระพุทธเจ้ายังคุยกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ตัวเองในที่นี้หมายถึงใจนะก็บอกใจของพระองค์นั่นแหละ พระพุทธเจ้ายังบอกใจตัวเองได้เนาะ ของเราต่อไปก็น่าจะแนะนำตัวเองได้บ้างนะพระพุทธเจ้ายังแนะนำตัวเองเลยเอา พระองค์บอกว่าท่านจงดูบุคคลผู้ชื่อว่ามีกิเลสเครื่องกังวลเพราะมีกิเลสเครื่องกังวลมีราคะเป็นต้น และกิเลสเครื่องกังวลคืออามิตรเดือดร้อนอยู่ คือถึงความคับแค้นด้วยกิจน้อยกิจใหญ่เพราะเหตุแห่งการแสวงหา ไอ้แสวงหากว่าจะได้มาก็ยากยาก แล้วก็อารักขาอีกก็รักษากามทั้งหลายที่ได้แล้ว แสวงหาก็แสวงหาสิ่งที่ยังไม่ได้ใช่ไหมพอได้มาแล้วก็รักษาอยู่นั่นแหละ เพราะความเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวลนั่นเอง แต่ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะการยึดถือว่า เราว่าเป็นของเราโอ้ยคำว่าเราเนี่ยนะโลกเนี่ยเรานี่ใหญ่ที่สุด ว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นเราหรือเป็นของเรานะไม่มีอะไรจะพิเศษเท่านี้อีกแล้ว ยิ่งใหญ่จริงๆไม่ว่าจะหน้าของเราตาของเรากายของเราอะไรก็ช่างเถอะญาติเราขอให้มันพันๆกับเราเถอะ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยเพราะความยึดถือแต่เขาไม่รู้อะไรสิ่งที่เขายึดถือเนี่ยมันเป็นของร้อน บทว่าชโนชนะสมิงปฏิพัทธรูโปความว่า ตนเองเป็นชนอื่น เป็นผู้มีภาวะเนื่องกับชนอื่นด้วยอำนาจแห่งตัณหาว่าจริงๆอ่ะตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรหรอกถูกตัณหาเนี่ยแหละมาเล่นงาน ตัณหาจริงๆเนี่ยมันเป็นเจตสิกที่จรเข้ามาเป็นครั้งคราวนะมันไม่ใช่มันเกิดตลอดกาลอะไรนะ แค่มันทำหน้าที่มากระซิบมาหลอกแล้วมันก็หายไป มันไม่ได้แช่ไม่ได้มั่นคงอะไรนะสมมติมันบอกว่าอันนี้ดีนะ เสร็จแล้วมันก็พอสร้างให้เรากังวลเดือดร้อนกับสิ่งนั้นแล้วมันก็หายไปแล้วทีนี้เหลือแต่เครียดกับสิ่งนั้นอย่างเดียวตอนแรกมันกระซิบบอกว่านี่ของเราก่อน พอหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยมันไม่บอกแล้วนะมันก็ให้เราดูแลต่อไป พันตัณหาเนี่ยนะ ตัณหาบอกว่าเราเนี่ยเป็นของผู้นี้ แล้วก็ผู้นี้เป็นของเรา มันบอกได้เลยนะ เนี่ยเราเนี่ยเป็นของผู้นี้เป็นยังไงเราเป็นของผู้นี้ เราเป็นลูกของผู้นี้เราเป็นญาติของผู้นี้เราอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมา ผู้นี้เป็นของเราเป็นไหนผู้นี้ก็เป็น ของเราเนี่ยนะก็เลยเดือดร้อนเดือดร้อนถึงความคับแค้น ที่จริงท่าเนี่ยต้องดูในคาถาธรรมบทจึงจะเห็นชัดใช่ไหมปุตตามัตถิธนมัตถิอิติพาโลวิหัญญติอัตตาหิอัตโนนัตถิกุโตปุตตากุโตธนัง ก็บอกว่าคนพาลเนี่ยพากันเดือดร้อนว่าบุตรของเราเนี่ยมีอยู่ก็เดือดร้อนเพราะบุตรใช่ไหม ทรัพย์ของเราก็มีอยู่ ว่าตามความเป็นจริงเลยโดยสภาวะแท้ๆเลยตนนั่นแหละก็ย่อมไม่มีแก่ตนก็ว่าตนของตนก็ยังไม่มีบุตรจักมีแต่ที่ไหนทรัพย์จักมีแต่ที่ไหน นั่นอันนี้ข้อความที่พระองค์ตรัสในคาถาธรรมบท